เจ้านายเยอะแยะคุณอยากอยากได้งานที่ไหนคุณอยากได้ทำงานที่ไหน
ตั้ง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  ตั้งนี่นะ
ไม่ต้องถ่าย
ไม่ต้องถ่ายนะถ้าถ่ายกูไม่บอกนะอืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเสียงเสียงเอาเสียงเอาเอาปอมาปอมา
น้องมีพาสปอร์ตไหมเอามาให้พี่ดู
พาสปอร์ตหนูโตอยู่ค่ะ
เขาอันกล่องมีอยู่อะ
เอาก็
มีอันกล่องมันกินอยู่ไหน
เอาเอกสารอะไรมาอยู่นี่เหรอ
ဆောတော့ပဲ ပေးလိုက်မို့လား ไม่ใช่หนูมาเพื่อ ကိုကြီးတော့
เขาเขาไม่ได้มา
เอกสารอะไรมีไหมเอาเอาให้พี่หน่อย
မဟုတ်လေ
ไม่ทีเนี้ย
ไม่มีอะไร
เขาเขาไม่ได้มา
ทีเนี้ย ทีเนี้ย
นี่
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่อันกล่องมีอยู่ที่ตะโกนเนี่ย
อยู่มาพาสปอร์ต
ไม่ทีเนี้ยทีเนี้ย
အမကယူတယ်လေ
เอาตังค์ใครไปหมื่นสี่เอาตังค์ใครไป
ไอ้ พี่พี่เดียวพี่พี่เดียว
คนนี้
ตังค์ใคร ตังค์คนนี้ คนนี้ใช่ไหมหมื่นสี่หมื่นสี่
อ่า
พาสปอร์ตเหรอพาสปอร์ตอยู่ไหน
เฮ้ย มึงเสียเนี่ยบ้องได้ได้ไหม
เออนี่
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทีเนี้ย
นี่พาสปอร์ต
แล้วก็ตังค์ไปคืนเขาเด็กจนจบ
หนูบอกว่าโลหนูไอ้หนูมาขอลองที่บ้านแล้วหนูมาขอลองที่บ้านแล้วหนูบอกว่าหนูโลหนูอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เจ้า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 
ตอนนี้หนูไม่มีหนูขอลองอาทิตย์หนึ่ง
เขาผู้เจ้าอย่างไม่ใช่แบบนี้เราเมื่อกี้เนี่ยพูดไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
นี่ ได้ไปดิ นี่ผู้หญิงนี้เอาไปใช่ไหม
อืม
เมนซีใช่ไหมลูกน้องอ่ะเจ็ดคนใช่ไหม
อืม
พี่ไปอย่างนี้เลย
ใช่แหละเอาไม่ใช่เป็น
หนูยังไม่ถึงพี่หนูยังไม่ถึงหนู
ไม่ใช่เป็น
สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกับพี่น้องทั้งฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทั้งยุโรปและก็อเมริกานะครับผมก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะครับณประเทศแคนาดานะครับ วันนี้ไปตัดแว่นมาใหม่ด้วยครับพี่น้องตัดมาได้เป็นเดือนสองเดือนแล้วครับแต่ว่าบ่กล้าใส่ครับย่านคนทักว่าเฒ่าเนาะนะครับ มื้อนี้ก็สิเว้าถึงแรงงานนะครับ แรงงานสาวชาวพม่านะครับที่ทำคลิป วิดีโอนะครับด่าคนไทยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูนะครับ หลังจากนั้นมาก็เป็นประเด็นดราม่านะครับ กระแสทางโซเชียลนะครับร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุด เจ้าหน้าที่บุกถึงห้องนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกถึงห้องตามจับนะครับ ต้องติดคุกสี่สิบห้าวัน ข้อหา พาสปอร์ตหมดอายุนะครับ ต้องติดคุกสี่สิบห้าวันก่อนส่งกลับประเทศนะครับ นี่แหละครับอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ ก่อนจะพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับทุกคนว่าอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือนะครับ ประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับทุกประเทศมันก็มีกฎหมายนะครับแล้วก็ สำหรับ ต่างชาตินะครับที่ไปอาศัยอยู่ในประเทศไม่ไม่เฉพาะในประเทศไทยครับ เราต้องรู้ตัวเองนะครับว่าเราอยู่ในนาม ผู้อาศัยนะครับไม่ใช่เจ้าของประเทศนะครับการจะพูดอะไรสักอย่างออกไปเนี่ย แน่นอนนะครับยิ่งเป็นสื่อสังคมออนไลน์เท่าไหร่นะครับยิ่งทำให้ ตามตัวง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นสาวพม่านะครับที่ทำคลิปด่าคนไทยเนี่ยเชื่อไหมครับว่า แม้กระทั่งคนเมียนมาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากนะ เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับเห็นไหมครับเขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย นะครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยให้เบาะแสนะครับ จนสามารถบุกจับถึงห้องได้ ติดคุกสี่สิบห้าวันในประเทศไทยเนี่ยอยากจะบอกว่า มัน ก็ถือว่าสั่งสอน อาสาวพม่าคนนี้นะฮะว่า คำพูดที่พูดออกไปเนี่ยอยู่ในช่วงนั้นอาจจะมีความมีอารมณ์ สนุกหรือว่ามีความกดดันอะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่การพูดออกสื่อแน่นอนนะครับว่าหลายๆเพจนี้จับคลิปได้นี่ครับตีแผ่ไปทั่วหมดเลยนะ นะครับ ประเด็นเรื่องพม่าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับถ้าถ้าเรามองย้อนไปถ้าเราติดตามข่าวเนาะ มองย้อนไปตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานนะครับพี่น้อง ทุกๆปีนะครับวันแรงงานนะครับสหภาพแรงงานเมียนมาประจำในประเทศไทยเขาก็จะจัดขึ้นนะครับ อ่า Union Worker เนาะเขาสิจัดขึ้นอยู่ในประเทศไทย อ่า ก็ทุกปีพม่าก็คือพม่าแน่นอนว่าเยอะที่สุดนะครับ ในประเทศไทยแรงงานพม่าเยอะที่สุดนะครับลาวเขมร นะครับเวียดนามสู้พม่าไม่ได้พม่าเยอะจริงๆนะครับถึงมีสหภาพแรงงานเมียนมานะครับประจำประเทศไทยนะครับ ทุกปีเขาก็จัดกิจกรรมนะครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าดราม่านะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงการเลือกตั้งอยู่ในอยู่ในประเทศไทยด้วยแหละนะครับ แน่นอนนะครับว่า ทุกองค์กรนะครับองค์กรการจัดตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะองค์กรไหนนะครับยกเว้นขนาดองค์กร เอ็น จี โอ นะครับบางทีก็ ก็ยังมี มีอำนาจแบบแทรกแซงจากรัฐบาลก็ก็มีนะฮะนะครับ อันนี้ผมกำลังจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าสหภาพแรงงานเมียนมาที่จัดขึ้นเนี่ย ที่ชูป้ายนะครับแรงงานเมียนมาอาจจะถูกจ้างหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับโดนนักการเมืองบางพรรคจ้างหรือเปล่าอันนี้คือไม่ทราบนะครับ คือข้อความที่บอกว่าจะปฏิรูปสถาบันนะครับนะครับในมาตราไหนจุดๆๆๆก็ว่ากันไปนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมากๆนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับหมายถึงว่าป้ายนี้นะผมเชื่อว่าแรงงานพี่น้องชาวเมียนมาจำนวนมากนะครับที่ที่ไม่ได้เห็นด้วยนะ ประเด็นนี้เชื่อไหมครับว่าไม่นานนะครับไม่นานอาจจะมีข่าวออกมา เพราะว่าแรงงานชาวพม่าที่เขาเดือดร้อนนะครับ มีคนชูป้ายและทำให้องค์กรเขาเสียหายนะครับหรือหมายถึงองค์กรหรือหมายถึงกลุ่มแรงงานเมียนมาได้รับผลกระทบ เขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตามล่า นะครับตามล่าคนที่ อ่าชูป้ายหรือคนที่แสดงข้อความนี้นะครับแบบเดียวกับแรงงานสาวสาวเมียนมานะครับที่ที่ที่เอ่อที่ถูกจับใช่ไหม ก็คนพม่าเองนะครับให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตามถึงห้อง นะครับดูในคลิปเอานะครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะฮะทุกทุกทุกคนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเป็นไงครับ ปากดีไม่มีสิทธิ์จับหนูมีสิทธิ์อะไรมาไล่หนูนะครับ สุดท้ายก็ถึงห้อง นะครับถึงห้อง พม่าเนี่ยเขาพยายามที่จะตัดปัญหา เขาเขาไม่อยากให้ป้าตัวเดียวเน่ามืดของเหมือนประธานมวยลาวเด้ประธานมวยลาวเนี่ยเงียบนะนะครับ อ่าจนผ่านไปสองเดือนนะครับค่อยมาแถลงนะครับ อันนี้คือแรงงานพม่าในประเทศไทยเยอะเนาะนะครับเขาได้รับผลกระทบเขาก็บ่อยากให้มันลุกลามไปทั่วเมนบ่ครับ เขาให้เบาะแสกับเจ้าที่ตำรวจนะครับไล่จับตามจับเลยนะฮะ นี่แหละคือสาเหตุนะครับ การที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับทุกคน อ่าผมเนี่ยคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศไทยมาสิบเก้าปีนะครับอาศัยอยู่ในอยู่ในประเทศไทย ผมรู้เลยนะครับว่านิสัยพี่น้องคนไทยเป็นแบบไหน แล้วก็ เป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรนะครับผมรู้เลย นะครับ คือเวลาอยู่บางทีเรา อย่าสร้างความเดือดร้อน ให้กับ กับประเทศที่เราอยู่นะครับ เขาเรียกว่าอยู่ยังไงอยู่ไม่ให้ไม่สร้างความเดือดร้อนหนึ่งมานะครับอยู่ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับสอง นะครับ ผมเห็น นะครับแรงงานหลายประเทศในอยู่ในประเทศไทยไม่เฉพาะแรงงานเมียนมาหรอกครับ พม่าเขมรลาวนะครับ แล้วก็มีแรงงานอื่นเขาก็แอบทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับทุกวันนี้ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่า ผมเข้าใจนะครับว่าแรงงานแต่ละประเทศนะครับมันมีความในใจอยู่แล้วนะฮะ อาจอยากจะระบายในบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่เวลาจะพูดจะพูดอะไรออกไปเนี่ยต้องระวังนะครับว่า เราพูดอาจจะเป็นบางอย่างนะครับข้อมูลที่เราอยากจะพูด เราต้องมาจับตาดูว่าสังคมไทย รับได้ไหมกับคำพูดในแบบนี้นะครับเออนะครับเราต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอเค อยากจะพูดอะไรก็พูดต่อให้มันเป็นมันเป็นความจริงในบางเรื่อง แต่ถ้าพูดไปแล้วมันคนไทยไม่สบายพี่น้องคนไทยไม่สบายเจ้าของประเทศเขาไม่สบาย นะครับเราก็จะเดือดร้อนนะนะครับ บางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นผมดูในช่อง YouTube บางช่องนะครับยูทูบเบอร์ลาวเนาะบางช่องน้องๆที่ทำช่อง YouTube นะครับน้องที่เป็นเป็นผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิงนะนะครับ บางทีพูดออกไปเออเล่าประสบการณ์ตัวเองนะครับเคยมาทำงานที่ประเทศไทย ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ รังแก นะครับบังคับนะครับค้ามนุษย์อะไรเงี้ยเถ้าแก่นายจ้างนะครับบางสิ่งบางอย่างบางทีมันต่อให้มันเป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงมันพิสูจน์ไม่ได้ไงนะครับก็ไม่รู้ว่าต้องการยอดวิวหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าการที่พูดแบบนี้ออกไปอ่ะเราต้องดูพื้นฐานว่าจุดยืนของเรายืนได้อยู่ทุกวันนี้ ยืนได้ ด้วยใคร support นะครับเอาตัวนี้ผมผมจะใช้คำนี้มากกว่านะฮะ ผมเห็นใจนะครับว่าแรงงานทุกประเทศนี้ที่ทำงานที่ประเทศไทยหลายๆปัญหาทุกคนมีทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าถ้าพูดไปแล้วตัวเองเดือดร้อนนะครับอย่าอย่าพูดดีกว่านะครับถ้า back ไม่ดีพอหรือข้อมูลไม่แน่นพอหรือพูดแล้วตัวเองจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับ อ่าเราต้องยืนหยัดอยู่ในอุดมการณ์และความคิดตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าพูดแค่คลิปหนึ่งแล้วก็หายไปเป็นปีหายไปหกเดือนนะครับ มันต้องออกมาตอบโต้และแก้ข่าวนะครับ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ สำหรับผมเทพโยก็นี่แหละครับ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยนะครับ ส่งข้อมูลมาเยอะนะครับให้นำเสนอเกี่ยวกับแรงงาน นะครับวิเคราะห์แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับแรงงานสาวชาวพม่าที่ถูกจับนะครับ แล้วลงประวัติด้วยนะครับหนักไปกว่านั้นนะครับติดคุกยี่สี่สิบห้าวันยังไม่พอนะครับ ลงบันทึกประจำวันนะครับ บันทึกไว้ว่า ห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรไทยตลอดชีวิตเห็นไหมครับ เขาเขาเรียกว่าปากผ้าซ้วยพี่น้องครับปากผ้าซ้วย นะครับพูดอันออกมาแล้วมันไม่เป็นประโยชน์ต่อ ประเทศไทยหมายถึงประเทศที่เราอาศัยอยู่แล้วมันกระทบต่อความรู้สึกคนไทย แล้วตัวเองเดือดร้อนแล้วจะพูดทำไมนะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับพี่น้องครับมื้อนี้ ดีขึ้นนะครับพี่น้องเพราะว่า ตัดแว่นมาหลายเดือนแล้วครับบอประกาศใส่ล่องใส่ในคลิปนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาด้วยครับพี่น้อง คือคนเฒ่าบ่พี่น้องนะครับเพราะว่าตาผมค่อนข้างแสบนะครับเวลาเจอแสงนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกเรียนนะครับทุกคนเลิกเรียนเดี๋ยวให้ให้ดูนะครับเพื่อนๆกลับหมดหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ห้องรับรองนะครับห้องรับแขกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะนะครับนั่งอ่านหนังสือกันนะครับ ก็จะมีหลายมุมนะครับทุกคนนะฮะก็หลายมุม นักเรียนเขาก็เลิกไปแล้ว ผม เลิกทีหลังเพื่อนนะครับ ก็จะไปสอบต่อนะครับ จะไปสอบใบขับขี่ต่อเมื่อวานนี้ก็เกือบผ่านแล้วนะครับ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับทุกคน ถ้าได้ใบขับขี่ทีนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มสบายตัวขึ้นมาอีก นะครับ เนี่ยผมจะพา เอฟ ซี นะครับ เดินดูนะครับว่าบรรยากาศที่โรงเรียน เป็นแบบไหนบ้างนะครับ เห็นไหมครับ โรงเรียน ที่คอลเลจนี้นะครับมีนักเรียนโอ้โห นะครับ ประมาณ สองร้อยกว่าคนนะครับ ประมาณสองร้อย มีนักเรียนไทยก็มาเยอะนะครับ มาเรียนที่ที่มาเรียนที่นี่ครับ ค่าเทอมมันก็ขึ้นอยู่กับ นะครับค่าเทอมมันขึ้นอยู่กับสาขาวิชาเรียนนะครับ ว่าเราเรียนอยู่ในแบบ โปรโปรโปรแกรมไหนที่เราเรียนนะ ตอนนี้ช่วงเวลาเขาเลิกเลิกเรียนไปแล้วนะ ครับเขาก็จะมีลิฟต์ให้นะครับดูครับ ผม นะครับ ช่วงนี้เครียดอยู่ครับพี่น้องครับวิชาที่ผม สอบแล้วผมอ่อนนะครับวิชาไท typing นะครับหมายถึงว่าพิมพ์ พิมพ์ในคอมพิวเตอร์นะครับแบบไม่ไม่ต้องดูคีย์บอร์ดนะครับเพราะว่าเขาแข่งกับเวลาเมื่อเช้าผมสอบ อ่าสี่สิบนะครับ สี่สิบข้อ ผมไล่ผมได้แค่ยี่สิบหกนะครับ แต่เพื่อนที่ต่ำกว่าเราก็มีนะครับมาจากแอฟแอฟริกานะครับ เห็นเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หอสมุดนะฮะก็จะมีคอมคอมพิวเตอร์หมดเลย นะครับ ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับเขาก็จะมีคอมมีคอมเยอะมากเลย ก็จะเป็นหอสมุดนะครับเห็นไหมครับ พา เอฟ ซี ตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ครับเขาเลิกเรียนหมดหมดทุกคนแล้ว ครับ ก็พยายามนะครับ จะให้จบภายใน ไม่เกินปีครึ่งนะครับนับจากนี้ไปนะครับ ไม่อยากทำงานโรงงาน ไม่อยากทำงาน ที่ใช้แรงนะครับ ก็เลยต้องเรียน นะครับ ที่นี่อย่าพูดเลยครับว่า ทุกสายสายอาชีพนะครับ คิดดูว่าขนาด ทำงานเป็น เป็นรปภหรือว่า Security Guard นะครับ ก็ยัง เรียนโปรแกรมนี้ไม่ไม่ใช่ว่า ห้าหก เดือนนะครับ เป็นปีนะครับ เป็นปีขึ้น เห็นไหมครับ ครับ นี่ก็จะเป็นทางกลับบ้านครับ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นโรง โรงอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นร้านการ้านกาแฟ เขามีคอร์ดฟู้ดนะครับโอ้ตอนนี้เขาเขาปิดแล้วเนี่ย นะครับเห็นไหมเขา เขาปิดแล้ว ตอนนั้นก็ปิดปิดปิดแล้วครับ เพราะว่าที่นี่เขาเรียนตั้งแต่เช้าไม่เกินบ่ายสามครับ นี่ผมก็สี่โมงแล้ว ผมก็เลยมานั่งทำคลิป ต่อนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นที่นั่ง เป็น living room นะครับผม Yeah. Hello. ครับนี่ก็จะเป็นที่ผมนั่งนั่งเล่นๆนะครับ โอเคนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่าผมให้ดูนะครับบรรยากาศข้างนอกนิดหนึ่งนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ ข้างในก็จะมียิมนะครับมียิมมีโรงยิม มีสระว่ายน้ำมีครบหมดนะครับมีกิจกรรมต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับทุกคน นะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ นี่แหละครับที่โรงเรียนครับ ข้างนอก นี่ครับก็ประมาณนี้ โอเคครับทุกคนบ๊ายบายฝากกดแชร์ด้วยนะครับ